ติดคอมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
เป็นเป็นหลวงพ่ออะไรครับพี่ลมครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นของเอ่ออะไรอะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่เขาจะแจกลูกแจกหลานนะจะได้มาประมาณตกยี่สิบปีแล้ว
อืม อืม
สมัยนั้นไปโคราชนะไปค้าขายก็ไปเจอเขาบอกไว้ร้อยนึงก็ต่อเขาห้าสิบเขาขอหกสิบบาท ให้เป็นแสนแต่ไม่เอาตังค์เขาเพราะรู้ว่าพระมันไม่แท้
อ๋อ เราดูว่าพระไม่แท้
ไม่แท้เรารู้เป็นอินัด
เราก็ไม่ให้
ไม่ให้
โอ้โหนี่เรียกว่า
และให้เขาไปดูอยู่สองสามเดือน
คุณธรรมจริยธรรมในวงการมาเจอ ยังอยู่ที่ในกลุ่มนะตอนนี้นะเจอพี่ชายไปเก๋าคำบอดอยู่ในวงการผมว่าคนนี้นะสามสิบปีเธอนะอยู่ในวงการนะเดี๋ยวไปคุยกับเขาฮะพี่ลมวังกดนะครับผมสายเครื่องรางตัวจริงเมืองพิจิตรเลยนะนะฮะไปคุยกับพี่เขากันนะฮะ สวัสดีครับพี่ชาย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอารมณ์คันทัพ
<laughs> วันนี้ <laughs> อารมณ์คันทัพ
อ่า
ฉายาในวงการ
คือลมพระเครื่อง
ลมพระเครื่องนะฮะอ่าผมไปตั้งชื่อให้ละลมวังกดไปแล้ว
อ่า อ่า
<laughs> พี่ชายอยู่ในวงการมากี่ปีอะครับพี่
อยู่วงการมาก็ตั้งแต่ปีสี่สี่หก
ฮะ
ปีสี่หก
อุ้ย เอ้าทำไมยังไม่นานผมก็บอกโหผมดันบอ่กว่า
แต ถามว่าถ้าเล่นมาจริงอะอยู่ก่อนหน้ามาอีกสิบกว่าปีกว่าจะเข้ามาขายพระ
อ๋อ เรียกว่าสามสิบปีเนี่ยมีแน่นอน
สามสิบกว่าปีแน่นอน
อืมนะครับผมโอ้โหนะฮะก็จะประสบการณ์ต้องเยอะ
ก็พอได้พอได้
<laughs> ถนัดสายไหนเป็นพิเศษเลยครับพี่ลมครับ
ถนัดเครื่องรางเป็นพิเศษ
เครื่องรางนะฮะเรียกว่าเครื่องรางสายจังหวัดพิจิตร
นะทุกทุกทุกในเขตพิจิตรเนี่ยเรียกว่า
ทุก ทุกเกจิเลย
เรียกว่าได้หมด
อืมนะครับผมแล้วในชีวิตเรื่องแต่เล่นพระมา สามสิบปีเนี่ย เคยขาย ได้แพงที่สุดประทับใจที่สุดเท่าไหร่ครับพี่ลมครับ
ก็น่าจะแสนสองสมัยนั้นแสนสองที่สูงสุดนอกจากนั้นก็ห้าหกหมื่นสี่หมื่น
อืม
เคยขายนางพญาไปองค์ก็หกเจ็ดหมื่นซื้อมายี่สิบบาท
อ๋อ โอ้
เคยขายไป
ซื้อยี่สิบดราม่าอีกแล้ว
อ่า
เอฟ ซี ผมเขี่ยกองยี่สิบ
อ่า ยี่สิบบาทแล้วขายไปเจ็ดหมื่น
ยี่สิบเดี๋ยว เอาทีละช็อตพี่ชาย
อ่า
แสนสองเนี่ยเป็นพระอะไรครับพี่ชายครับ
เป็นพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จวัดระฆัง
กุสองคอง
กุสองคองซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่ชาย
อ่า ซื้อมาสมัยนั้นก็หกสิบบาท
ซื้อมาหกสิบบาท
อ่า
นานไม่เก็บไว้นานไม่กว่าจะขายแสนสอง
เก็บไว้กว่าจะศึกษาได้ก็ละสี่ห้าปี
ซื้อหกสิบบาทได้จากไหนหกสิบบาทเนี่ยพี่
ได้จากไปตอนสมัยนั้นไปโคราชนะไปค้าขายก็ไปเจอเขาบอกไว้ร้อยนึงก็ต่อเขาห้าสิบเขาขอหกสิบบาท ก็เลยซื้อมาเสร็จแล้วก็มาศึกษาดูว่าเอาไปประกวดพระที่พิโลกนั้นเอวัดใหญ่ประกวดครั้งแรก
อ๋อ อ๋อ
ก็ไปให้กรรมการเขาก็ดูเขาถามว่าจะประกวดไหมก็เลยบอกว่าไม่ประกวดแล้วอยากรู้เฉยๆเขาถามว่าเอาจะเอาไว้ศึกษาเอาไว้ศึกษา
อืม กับ
ก็ได้มาก็มีคนติดตามมาซื้อตั้งแต่ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นจนกระทั่งขายไปแสนสอง
อ๋อเขามาฟิตให้ห้าหมื่นหกหมื่น
คิดให้ ใช่
เราก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
สุดท้ายมาโดนกันที่แสนสอง
แต่แสนสองสมัยนั้นน่ะ
โอ้โหนะฮะ
ก็ถือว่าลึกมากวัดระฆังวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
สมเด็จอะไรนะอีกทีหนึ่งสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สองคองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าปากูสองคอง
กุสองคอง
ใช่
ซื้อมาหกสิบบาทจากโคราช
หกสิบบาทจากโคราช
เก็บไว้สี่ห้าปี
จ้า แล้วก็มาขาย
อืมนะฮะเรียกว่าแท้ดูง่ายแน่นอนเลย
แล้วก็พระ แท้ดูง่ายสมัยก่อนก็จะได้พระจากบึงช้างอ่ะบึงช้างสมัยก่อนเนี่ยถัดจากนี่ไปห่างไม่เท่าไรแล้วก็จะเล่นพระกันเยอะสมัยนั้นราคาไม่แพงก็จะเก็บเกศชโยโมงละสี่สิบห้าสิบมาขายสองพันสามพัน
อืม อืม โอ้โห โอ้โห
มีอยู่ครั้งหนึ่งซื้อไปไปห้าสิบบาทมาขายร้านที่นอนพิจิตรขายไปหมื่น
โอ้
หกพันเล็กตะพอให้หมื่นแปดไม่ขายขายร้านที่นอนไปหมื่นหกพัน
โอ้โห เล็กทับคอนี่ เซียนในตำนานเลยเล็กทับคอนะฮะ
ใช่ ถูกแล้ว
พูดถึงเล็กทับคอนี่ถ้าแกยังอยู่นี่ผมต้องได้ขอสัมภาษณ์แกแน่นอนนะฮะพี่ชายใจดีนะฮะแกก็ตอนนี้ก็ไปแล้วนะฮะ
โอ้โห สุดยอด ใช่หาอย่างเล็กตะพอไม่ได้อีกแล้ว
ครับผม ครับนะฮะอืมอ่ะมีอีกอีกสองช็อตเห็นเมื่อกี้ว่าขายนางพญาไปเท่าไหร่นะ
ขายไปเจ็ดหมื่น
ขายไปเจ็ดหมื่น
สมัยก่อนพิจิตรธานีเขาเปิดก็เอาพระมากองขายก็ไปเขี่ยๆได้มา
โอ้โห
ได้มาองค์นึงก็เอาไปกรุงเทพก็พอดีไปเจอคนรู้จักกันก็เขาขอซื้อเปิดเขาให้แสนเขาก็เลยเอาไปให้ใครดูผ่านไปอาทิตย์ทิ้งเขาขอต่อห้าหมื่นก็ขอเขาเจ็ดหมื่น
อืม
จำได้ว่าขายไปได้แค่นั้น
ซื้อมายี่สิบ
ยี่สิบบาท
เคลียร์กองได้
เคลียร์กองนี่แหละ
ที่ตลาดพิจิตรธานีตลาดพระเครื่องเก่าของเราอะนะ
ใช่ อ่านั่นแหละถูกแล้ว
โอ้ซื้อมายี่สิบนะฮะ
อ่า
ขายเจ็ดหมื่นโอ้โหนะฮะวันนี้สุดยอดเลยฮะท่วมจริงๆฮะพี่น้อง
ใช่
เอฟ ซี นะฮะพี่ลมตามคอนเทนต์เลยในชีวิตเนี้ยเคยซื้อพระเก๊แพงๆบ้างไหมพี่
พระเก้งแพงก็จะเห็นมีนางพญาอยู่พันห้า
อืมโดนหนักสุดเลยพันห้า
ก็พันห้าแล้วก็
คือเราดูว่าแท้ไหมตอนนั้นน่ะ
ดูตอนนั้นน่ะสงสัยว่าทำไมพระทำไมดูแลแล้วมันก็มีครบหมดทุกอย่างก็ซื้อมาศึกษาดูปรากฏเราดูแล้วว่าเป็นพระอัดใหม่แต่แล้วก็
อืม อ๋อ
พี่คงฤทธิ์เอ่อที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็มาดูมาดูเขาขอซื้อห้าหมื่นไม่ขายเพราะรู้ว่ามันไม่แท้
อ๋อ
เสร็จแล้วพี่คงฤทธิ์ให้ไปสองเดือนพี่คงฤทธิ์ก็ไปแต่แล้วพี่คงฤทธิ์ก็กลับมาแต่แล้วก็มาดูเอามาดูว่าพระเนี่ยมันเป็นยังไงถึงมันเก๊ยังไงเขาก็เลยให้หมื่นนึกว่าให้เป็นน้ำใจ
อ๋อ อ๋อ
ว่าที่ไม่เอาเงินเขาเป็นแสนเขามาขอต่อไงแล้วจากนั้นมาเขาก็เลยให้ไว้หมื่นนึงแล้วก็ให้พระเข้าไปบอกไปเฮ้ยนั่นแหละที่ซื้อแพงคือพันห้า
โอ้โห โอ้โห อืม แต่ก็มีคนมาฟิตให้
ให้เป็นแสนแต่ไม่เอาตังเขาเพราะรู้ว่าพระมันไม่แท้
อ๋อ เราดูว่าพระไม่แท้
ไม่แท้เรารู้เป็นดินัด
เราก็ไม่ให้
ไม่ให้
โอ้โหนี่เรียกว่า
แล้วให้เขาไปดูอยู่สองสามเดือน
คุณธรรมจริยธรรมในวงการนะฮะนี่นะฮะเอฟซี
แล้วเขาบอกว่าเขาเขารักษาน้ำใจว่าให้หมื่นนึงนะว่าที่ไม่ไม่ไม่เอาเงินแสนเขาเลยก็บอกงั้นแกก็เอาพระไปด้วย
นะฮะ เออ อืม อืมถ้าเป็นคนอื่นเอาแล้วนะถ้าเป็นผมผมเอาแล้วหวดแล้วนะ
ก็เอาแล้วเรา ใช่ถูกแล้วเราไม่เอาไม่เอาหรอกเพราะถ้ารู้ไม่เอาไปเอาเขาทำไมได้เปรียบเขามีไหนเราอยู่วงการพระอย่าไปเอาเปรียบใครเขาไม่มีประโยชน์หรอกเราต้องหากินด้วยฝีมือตัวเรา
<laughs> อืม อืม ครับผม นั่น
ถ้าจะอยู่ได้ที่สมบูรณ์คือต้องรู้จักแบ่งปันกันถึงจะอยู่ได้ถ้าจะอยู่ด้วยความเห็นแก่ตัวอย่ามาเล่นเลยพระจะเตือนไว้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่ฮะเอฟซีนะฮะ ในวงการดูไว้นะฮะนี่
ทุกคนนะอย่าไปคิดเห็นแก่ตัวกับการเล่นพระเลย
นั่น
เราต้องเผื่อแผ่กันไม่มีใครรวยแล้วในวงการพระมีแต่อยู่ได้
อ๋อ
จะอยู่ได้มีความสุขต้องเอื้ออาทรกันถึงจะอยู่ได้
นะฮะ ครับผมอืมสุดยอดครับพี่ลม
อ่านี่
แล้ว อีกคำถามหนึ่งมันจะมีสามคำถามคือ ซื้อถูกขายท่วม แล้วก็โดนพระเก๊นะฮะ อีกช็อตสุดท้ายเลยคือ เคยขายตกควายไหมหรือเรียกว่าตกราคาเนี่ยขายหลุดอะ
โอ้ยไม่ต้องไปพูดแล้วเยอะแยะหมด
เยอะแยะ
ถ้าตกราคาเนี่ยไม่ต้องพูดแล้ว
อืม
แค่เราขายตกไปเนี่ยเขาตามมาซื้อนี่เราก็รู้แล้วเวลานี้ว่าเราขายตกไปแล้วแต่อย่าไปสนใจ
มัน อืม
เราต้องถือว่าแบ่งปันให้พวกไป
อืม มีอะไรที่แบบเราจำเลยอะที่ขายตกไปอะพี่ลม ที่แบบโหแพงอะแต่เราขายไปถูกๆอะมีอะไรอะ
จำ แต่ก็มันก็ไม่ค่อยจำเราเพราะเราถือว่าเราทำใจไว้แล้วไงเราเข้ามาในวงการนี้ทำไมมันเหมือนเดินลุยหนามไง
อืม ใช่ใช่ สามสิบปีเนี่ยมันไม่ธรรมดา
เราต้องทำใจอย่าไปคิดอะไรที่เราไม่รู้ก็ให้คนอื่นเขาไปเวลาคนอื่นเขาไม่รู้เรายังได้เลย
เออ
เราต้องคิดอย่างนั้นสิ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็เหมือนกับซื้อมาหกสิบขายแสนสอง
เออไปคิดอะไรหรอก
ซื้อมายี่สิบขายเจ็ดหมื่นนั่นแหละ
ใครจะเอาไปก็ให้เขาไปเถอะมันเรื่องของเขาไอ้ที่เราได้นักหนา
อืม
เราจะไปกลัวอะไรล่ะสิ่งที่เราได้ก็ตั้งเยอะแล้ว
อืม
แล้วก็แบ่งให้เขาไปบ้างเป็นไรไปแล้วอย่าไปจดจำให้มันปวดหัว
อืม ครับ
คิดง่ายๆคืออ่ะแบ่งกันไป
อืม
เธอรู้เธอก็เอาไปกินฉันรู้ฉันก็มากินจบวงการพระ
ครับ ครับ อืมครับผม
เห็นไหม ถ้าใครคิดอย่างนี้ก็สบายใจอยู่ในวงการพระได้
อืม อืม
เออนี่คือวงการพระที่เราเราทุกคนจะอยู่ได้อยากจะเตือนน้องๆว่าทุกคนต้องรู้จักแบ่งปันกันถึงจะอยู่ได้ช่วยเหลือกัน
ครับ อืมครับผม
เราคนเล่นพระอยู่ในทีมขายก็อยู่ในทีมขายมันนักฟุตบอลน่ะ
ครับ
ถ้าเราไปอยู่ในอีกฝ่ายหนึ่งแล้วจะชนะได้ไงบอลไม่ชนะหรอกคนขายก็จะอยู่ได้ก็ต้องช่วยกันแต่ก็อย่าให้มันมากเกินไป
อืม ครับ อือหือนี่ฮะ คมมากนะฮะ ปรัชญาการอยู่ในวงการพระเครื่องของพี่ชายใจดีนะฮะ พี่ลมพระเครื่อง ลมวังกดลมพิจิตรคือแล้วแต่จะเรียกกันนะฮะ
อ่า
โอเคนะฮะ
ใช่
ก็เดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องมาขอชมพระในคอหน่อยนะครับพี่ลมครับ ว่า
พระในคอก็
ใช้อะไรนะฮะว่า
ทุกวันนี้ที่มีอยู่ก็
ทุกวันนี้ใช้อะไรนะฮะ
นี่จะเป็นหลวงพ่อเงินที่ได้มาใหม่ๆพระยังสภาพยังไม่ได้ใช้
หลวงพ่อเงิน โอ้เพิ่งได้มา โอ้โหอันนี้ยังไม่ถามราคานะ เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์นะฮะ
อ่ายังไม่ เออเคยไม่ยังไม่ใช้เลย ส่วนนี้ก็
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นวัลคังที่ล้างมา
สมเด็จ อ๋อ
ที่ล้างจนช้ำเขาล้างมาจนช้ำ
องค์นี้ล้างมา อืม
ส่วนนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้
นะฮะ ไหนฮะเบี้ยแก้
เนี่ยเบี้ยแก้ให้ดูเบี้ยแก้เห็นไหมอ่ะ
เบี้ยแก้นะฮะ
นี่คือเบี้ยแก้ที่ติดตัวมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม นะฮะ
เออ อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้เบี้ยแก้ ติดคอมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วอันเนี้ย
เป็น เป็นหลวงพ่ออะไรครับพี่ลมครับเนี่ย
นี่ก็จะเป็นของเอ่ออะไรอะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่เขาจะแจกลูกแจกหลานนะจะได้มาประมาณตกยี่สิบปีแล้ว
อืม อืม
เนี่ยที่ได้มาแล้วอยู่กับตัวมาแล้ว
เรียกว่าของในคอเนี่ยเปิดราคาไหมเนี่ยพี่ลมครับ
ไม่เคยเปิดขาย
อ๋อไม่เปิดเลย
อันนี้มีคนฟิตซื้อก็ถึงแสนแต่ก็ไม่ขาย
เนี่ยนะ
เนี่ยเม็ดเนี้ย
โอ้โห
มีคนซื้อถึงเป็นแสน
เนี่ย บางอย่างเนี่ย อย่างพี่ชายท่านนี้พี่ลมเนี่ยรู้จักกันมาเรียกว่าสิบกว่าปีแล้วนะครับสิบปียี่สิบปีแล้วตั้งแต่ผมเข้าวงการนะฮะ
อ่า เออ
แต่ก็ไม่เคยนะคุยกันถึงเรื่อง
ไม่ขาย อืม
เรื่องเบื้องลึกอะไรต่างๆนานาของพี่ชายนะฮะ
เออ ไม่เคยมาคุยถามซื้อพระอะไรพระในคอไม่เคย
อ่า ครับผม เรียกว่า
เออ
สิ่งที่เอ่อ เอฟ ซี รับรู้ในวันนี้เนี่ย ก็คือ
เออ
รับรู้พร้อมๆกันกับผมเลยนี่เหรียญเหรียญอะไรหลวงพี่พี่ลมครับ
อ่า นี่เป็นหลวงพ่อปั้นเนี่ยปั้นเน้นกลุ่มนี้แน่
อ๋อนี่ที่เขาเล่นกันอยู่ใช่ไหม
ที่เขาเล่นเนี่ย
รุ่นนี้
เสาห้าสองสามเนี่ยจะเก็บไปตกสามสิบเหรียญแล้ว
เหรียญนี้นะฮะ
เนี่ยที่นั่งนั่งอยู่นี่เขาก็เอามาขายให้ไงจะเก็บเหรียญรุ่นนี้ไงเพราะสวยดี
อืม ทันหลวงพ่อปั้นไม่ทัน
ไม่ไม่ทันหลวงพ่อปั้นหรอกแต่เป็นเหรียญที่อะไรอะดีมาก
เป็นเหรียญย้อนยุคนะฮะ อืม อืม
สวยทำได้สวย แล้วผมถึงชอบเก็บเพราะอะไรเพราะเป็นเหรียญที่สวยไงหลวงพ่อปั้นปีสองสามเสาห้าเนี่ย
อืม อืมครับผม ครับผมอ่า
เป็นเหรียญที่ใช้ได้เลยน่าเก็บ
ครับผมออกปีอะไรนะขอขอทายหน่อย
ปีสองสามเสาห้า
ปีสองสามสองห้าโอเกจิก็ดังๆเยอะเลยตอนนั้นสองสาม
ดังๆอะเนาะต้องถามลุงทุยดีว่า
อ่านี่นี่ฮะลุงทุยมาแจมฮะ
เพราะเจ้าของพื้นที่
ปีใครใครเสกมาฮะลุงทุยครับปีสองสาม
สองสามนี่คณาจารย์ที่หลายองค์
โอ้โหนะฮะ อืม
เรียกว่าที่เก็บที่ที่เก็บรุ่นนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่งชอบศิลปะนะ
เรียกว่าดังๆนะฮะ อืม
แล้วเล่นง่าย
ครับผม
ทั้งหลังอะเหรียญน่าจะมีตำหนิให้ดูถ้าใครไปศึกษาส่งดูจะรู้เลยว่าแหม่
อืมครับ
ดูง่าย
ครับผม
ผมถึงจะเก็บ
สำหรับเหรียญหลวงพ่อปั้นปีสองสามนะฮะอ่าเป็นเหรียญดีมีอนาคต
อ่า อ่า อนาคตแน่เพราะ
ยังไงมาแรงแน่นอนตอนนี้เก็บไว้กี่เหรียญแล้วพี่ลม
แน่นอน ตกสามสิบกว่าเหรียญแล้วตอนนี้
โอ้โหสุดยอดนะฮะ วันนี้เนี่ยผมมาเนินกลุ่มผมคุ้มค่ามากนะ
เออ
ได้เจอทั้งพี่ลมนะฮะได้เจอทั้งคุณลุงทุยนะฮะ
เออ
อ่านะฮะแล้วก็โหเยอะแยะมากมายพี่น้องชาววงการพระเครื่องตอนนี้แผงก็เริ่มเริ่มเริ่มจะเก็บกันแล้วนะฮะเริ่มเก็บกันแล้วนะครับผม วันนี้ ขอบคุณ นะฮะขอบคุณมากๆนะครับพี่ลมครับผม
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ที่ให้ข้อมูลนะฮะเรียกว่า ไม่เคยบอกใคร
ไม่บอกใครไม่เคยบอกใคร
นะฮะความลับเรื่องนี้นะครับผม
ไม่เคยบอกใคร
ครับผมก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าเอ่อมีคนสนใจพระเครื่องอะไรของพี่ลมเนี่ย ติดต่อได้ที่ไหนมี Facebook ไหมพี่ลมครับ
เอ่อเฟซบุ๊กก็อารมณ์คันทับไง
อารมณ์คันทับนะฮะอ่า
อ่ากดไปที่อารมณ์คันทับ
เป็นภาษาไทยเลยนะ
เป็นภาษาไทยเลย
อารมณ์คันทับโอ้โหนี่ฟังนามสกุลนี่ต้องสะดุ้งเลยนะฮะ นามสกุลดังนะฮะอารมณ์คันทับเนี่ยฮะไปนึกไปคิดเอาว่าเป็นนามสกุลของใครนะฮะเป็นญาติกันแน่นอนใช่ไหมพี่ลมครับ
<laughs> เออ เออ ญาติกันญาติกัน่
อาอารมณ์คันทับนะฮะ
เออ
ขอบคุณพี่ลมอีกครั้งครับพี่ชายครับผมสวัสดีคร
อ่าครับสวัสดีครัับเออโอเค
บ
ผมทำภาพไปแล้ว